ศิลปะมันคืออะไรแล้วพุทธศิลป์คืออะไรอ่ะ โดยสรุปนะอากงผมอ่านแล้วก็มีความเข้าใจว่าศิลปะหมายความว่าเกิดศิลปะเนี่ยเกิดจากฝีมือมนุษย์ ปั้นตกแต่งขึ้นมาเพื่อให้แสดงออกถึงอารมณ์อ่ะ อารมณ์แล้วคนอื่นเนี่ยรับรู้อารมณ์ว่าอันเนี้ยมันคืออะไร พอรับรู้ว่าอารมณ์นี่มันคืออะไรเขาเรียกว่าคุณค่าทางจิตใจหรือว่าเนื้อหาสาระของศิลปะนั่นนะ มันแปลอย่างนี้
ก็ถูก
นี่ถูกไหมอากง
ก็ถูก
ฉะนั้นถ้าหากว่าเป็นก้อนหินตั้งเฉยๆไม่ใช่ศิลป์ไม่ใช่ศิลปะ
ศีล
เพราะว่ามันอยู่โดยธรรมชาติต้องศิลปะคือต้องเป็นมนุษย์สร้างขึ้นเท่านั้น
ไม่
มาเนี่ย
คุณอย่างเดียวไม่ได้
ที่ว่าศิลปะนี่ที่เรียน
อันนั้นศิลปะคือศิลปะที่มนุษย์สร้างกับศิลปะธรรมชาติสร้างก็มี
อ่า อ่า
ธรรมชาติเส้นหินก้อนนี้เขาดูแล้วเขาจินตะ
อืม
เขาเกิดจินตะ
ครับ แล้วผม
เขาเกิดจินตะเขาอันนั้น สมมติว่าพุทธศิลป์ศิลปะในซองในอะไรคือสมัยนั้นเขาทำ
อืมครับ
แต่ศิลปะแบบธรรมชาติก็มี เช่นทางเซนเห็นไหมเขาใช้ศิลปะทางธรรม
แต่พอใช้ศิลปะธรรมชาติแต่มนุษย์ก็มาสร้างนั่นแหละอากงมันต้องเป็นว่าไม่สร้างอากง
ไม่ใช่ คือต้องมาไม่ใช่หญิงฟังก่อนคือเป็นศิลปะของธรรมชาติแต่มนุษย์นำมาเสริมให้มันชัดเจนขึ้นให้ออกมาบ่งบอก
อืม บ่งบอกว่ามีเนื้อหาอะไรคุณมีคุณค่าอะไร
ว่าคืออะไร มันบ่งบอกมานะ
อากงต่อไปคำถามผมว่าเนื้อหาของศิลปะเนี่ยจะมีอยู่สองอย่างนะเดี๋ยวผมจะซักถามหนึ่งความซาบซึ้งทางอารมณ์หมายความว่าเกิดศิลปะมาแล้วจะทำให้เราซาบซึ้งทางอารมณ์สองซาบซึ้งทางความคิด
โอเค
ซาบซึ้งทางอารมณ์เนี่ยก็หมายความว่าเราชื่นชมเราพอใจยินดีเราจะมองยังไงผมยกตัวอย่างเอากงองค์พ่อพิฆเนศนี่เลยอันนี้ถือว่าเป็นศิลปะผมจะมองยังไงให้รู้สึกซาบซึ้งในอารมณ์หรือว่าเจ้าแม่กวนอิมที่ก่อนที่ผมจะออกมาแล้วผมเห็นเจ้าแม่กวนอิมที่ร้านน้าพลอยอ่ะมันยิ้มยิ้มอย่างนั้นเนี่ยอันนี้คือ เกิดความซาบซึ้ง
เองรู้สึกไงล่ะ
รู้สึกว่าท่านมีเมตตาท่านมีเมตตาท่านมีอารมณ์ที่ดีจริงๆอ่ะไม่ใช่ว่าผสมด้วยพยาบาทถ้าอย่างเงี้ย
ท่านยิ้ม ท่านมีเมตตา โอเค ทีนี้เองรับรู้แล้วมันเกิดความคิดนี้ใช่ไหม
เรียกว่า ใช่
นั่นแหละ
อันนี้คือซาบซึ้งทางอารมณ์ต่อไปซาบซึ้งทางความคิดล่ะอากง
ทั้งความคิดเรารู้ว่าท่านคิดอะไรล่ะ
เดี๋ยวนะในนี้
สมมติว่าเราคิดว่าท่านทำไมต้องเมตตา
อ๋อหมายความว่าเป็นคำสั่งสอนแล้วใช่ไหมถ้าซาบซึ้งทางความคิดเป็นคำสั่งสอน
ใช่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 
อ๋อ
ว่าท่านทำไมต้องมาเมตตา เมตตาเพื่ออะไรคืออันนี้เกี่ยวความคิดปรัชญาแล้ว
อืม ซาบซึ้งทางอารมณ์ซาบซึ้งความคิดอันนี้ความคิดจะคิดยังไงเป็นปรัชญาหรือเป็นคติคำสั่งสอนแล้วก็สุดแล้วแต่ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะซาบซึ้งถึงอารมณ์ได้อะอันนี้เจ้าแม่กวนอิมท่านอันเตียเขาปั้นมาหรือเขาแกะสลักมามันโอเคอะแต่ถ้าแบบว่าวาดรูปแล้วก็ช่วงเจ้งมันเป็นแบบ
เพื่อไง เป็นอะไรอะไรว่าไป ไม่เขาบอกแล้วว่ามันมีหลายชนิดไง
เนี่ย เรา อ๋อเพียงแต่ว่าประสบการณ์เราจะมองงั้นไม่ยังไม่เพียงพอใช่ไหม
พอมึง เหมือนกับว่าคุณ
อย่างเช่นแอตแทกอ่ะ
เดี๋ยวคุณมีข้อมูลมาจากไหนคุณมีข้อมูลข้างในอ่ะ
อ๋อ
พื้นฐานของเราอ่ะเช่นมึงไม่มีข้อมูลอย่างนั้นนะคุณไม่รู้เรื่องหรอก
อืม อ๋ออย่างนี้เราเห็นรูปภาพองค์เทพเรามีข้อมูลทางนี้เยอะเราก็
เอา แค่เอา ใช่แค่ยกตัวอย่างง่ายๆเขาว่า รูปโน้ตแต่ผู้หญิงอ่ะเขาบอกเป็นศิลปะแต่คุณไม่มีพื้นฐานมาคุณดูยังไงก็ลามก
อ่า อืม
ใช่ป่ะ
ก็จะเกิดอารมณ์ทางเพศอะไรอย่างเงี้ย
ลามก
แล้วเขามอง
ไม่ใช่ศิลป์
เออแล้วเรา
แต่ของเขานมเขาศิลป์แต่เขามีพื้นฐานของสรีระ
เออ อ๋ออ๋อไอ้ที่เขาเรียนนี่เรียนสรีระออกมา
คือสรีระร่างกายตรงนี้ช้อยอย่างนี้มันสวยยังไงอะไร
อืม อ๋อแต่ว่าเรามีประสบการณ์ทางเซ็กมันก็เลยออกมาไปทางเซ็ก
มันมาออกมาทางเซ็ก
อ๋อ
มันอยู่ที่ว่ามึงพฤติกรรมคือมึงมีข้อมูลอะไร
อ๋อข้อมูล อ๋อมัน
ไม่ว่า
สำคัญ
สำคัญดิไม่กูจะบอกว่าคุณฐานจิตตัวไหนคุณต้องดูก่อน
ที่ข้อมูลของเรา อืมว่าเออเรามองภาพไอ้ที่ว่าภาพนุชยังไงมันอืม
เหมือนกัน หรือไป ดูกิริดา กินารีเขาลำเนี่ยไหมเขาไอ้นั่นแต่เราถ้าเราเป็นเซ็กเราจะจินตนาการเป็นเซ็กข้อมูลมึงมาจากไหนตรงนี้สำคัญ
อืม อืม อ่ะอันนี้นี่เป็นอย่างนี้นะอากง ถ้าหากว่าเป็นสายองค์เทพอะสมมุติว่าเขามองพระแม่กาลีเอา
อง โอ้
ง่ายๆคนเขาก็จะมองว่าเป็นโหดร้ายอย่างนี้ใช่ไหม
เนี่ย เรื่องโหดร้ายใช่ไหมโหดร้ายใช่ไหม
อ่า อ่า
มีรูปที่หกร้ายใช่ไหมแต่ข้อมูล
ใช่แลบลิ้นอะไรอ่า
คุณมาจากไหน
มาจากในหนังไอ้ที่ว่าไทยทำลายอย่างนี้
โอเค แล้วมีข้อมูลสุดท้ายไหม
ข้อมูลสุดท้ายคือปราบอสูรอะไรอย่างเงี้ย
ปาโสนนี่คือเมตตาไหม โหดร้ายเพื่อเมตตาเนี่ย
เมตตาเพื่อช่วยชาวโลกงั้นอ๋อ
ใช่สิ
อ๋อมันต้องมี
ถ้าสมมติว่าถ้าเรามองว่าท่านดุอยู่ ดุเพื่ออะไรแต่ไทยใจจริงเพื่อรัก
อืม
ชาวโลกใช่ไหม
อืม
ท่านจึงจำเป็นต้องดุร้ายอย่างนั้น
อืม
แม้เราจะเข้าใจ
ไม่งั้นนี่ถ้าเรา
ไม่นั่นเราดูแต่รูปว่าท่านโหดมาก
ท่านโหดร้ายอืมอ๋อมันเราต้องมีข้อมูลเราถึงจะ
ถูกต้อง
จะมอง
ไม่ว่าคุณข้อมูลอะไรเนี่ยโหดร้ายเพื่ออะไรล่ะ
อืม
ท่านอยากโหดร้ายอย่างนั้นไหมไม่แต่จำเป็นต้องโหดร้าย
อืม
เนื่องเหมือนเจ้าแม่กงอิมเป็นหน้ามา ที่จะลงนรก เคยเห็นไหมปางเจ้าแม่กวนอิมหน้าม้า
ผมเห็นนะแต่ทำไมต้องเป็นม้าด้วยอากงม้านี่เป็นดีดกระโหลกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นม้า ถูกต้องถูกต้อง
จะไปดีดนรกอะไรอากง
ถูกต้องถูกต้อง
เดี๋ยวไปดีดทำไมอากงเขาก็เจ็บปวดอยู่แล้วอ่ะ
ก็สั่งสอนพวกที่ไม่ยอมสำนึกไง
อ๋อลงนรกอะไรยังไม่สำนึกอีกนะ
โอ้ยังไม่สำนึกเยอะแยะไปไม่ทำไมนรกเต็มไม่สำนึกอ่ะ จึงต้องมีบท โหดเข้าไป
เอออากง มีอันหนึ่งทำไมถึงว่าเจ้าแม่กวนอิมไม่เป็นหน้าเสือไปกัดกินแต่ทำไมเป็นม้าแล้วไปดีดเพราะอะไรถึงไม่ ไม่ให้เป็นสัญลักษณ์ทางนี้
ก็ไม่ทำร้ายให้เขาตาย แค่ให้เกิดความเมื่อไหร่ก็เรียกว่าดิกกระโดกให้มันตื่น
อ๋อ
<laughs> อะไรอย่างเนี้ยพูดง่าย
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อปรัชญาตรงนี้
ๆปรัชญาตรงนี้ว่าให้ตื่นไม่ใช่ให้เอาให้ตาย
อืม ผมกลับมาตรงศิลปะก่อนตกลงเนื้อหาศิลปะออกมาสองอย่างอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ทางซาบซึ้งทางอารมณ์กับซาบซึ้งทางความคิด
ถึงทางความ
มีอันอื่นอีกไหมอากง
มี
ข้อมีข้อสามอ่ะ
พอมึงความคิดแล้วอีจะ อีก็จะออกมาอีกมาคือความคิดก็ ซาบซึ้งในความ เส้นสายพฤติกรรมอะไรต่างๆอีจะค่อยๆออกมาเรื่อยๆ ออกมาค่อยอันนี้คือปานี่ใช่ไหมสองตัวนี้
เดี๋ยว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  ใช่
อีจะออกมาที่
เป็นสายหลักอ่ะ
อีจะเป็นออกมาที่หยาบขึ้นหยาบขึ้นหยาบขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหมายเขาออกมาเป็นสาย
เป็นรูปให้มันชัดเจนขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่ยังไงก็มีสองอย่างเนี้ย
ของไทยยังเป็นตัวนำตัวลึก
อืมอืม อ๋อครับ
อย่างเช่น เขาทำมืออย่างนี้เห็นไหม
อ่าครับ
ตัวลึกก็คือหมายความว่าอะไร
คำว่าสุนทรียเราจะอยู่ยังไงให้มันเกิดความสุน
แปลเนี่ยแปลสุนทรีก่อนดิ
เดี๋ยวผมค่อยไปหาคำสุนทรีแบบนักวิชาการดีกว่า
โอ้ไม่ได้เองต้องแปลก่อน เองต้องแปลก่อน
เออเออเออ
ถ้าคุณแปลคำนี้ เองจะรู้เลยว่า เองจะทำอะไรเป็นพฤติกรรมอะไร เพราะว่าตัวนี้นะมันเป็นขั้นนะมันทั้งหมดมีอยู่อย่างน้อย5ขั้นตอนนะ
กว่าจะมาเป็นสุนทรีเหรอ
ไม่ใช่สุนทรีมีอยู่ 5 ตอน5ชนิดเอา
อ๋ออ๋อฮะ อ่า
5ขั้น
ห้าขั้นหรือห้าชนิด
5ขั้น5ขั้นก็เท่า5ชนิดอยู่ดี
เดี๋ยวนี้ผมไป
ไปศึกษาได้
ครับไปศึกษามาแล้วเดี๋ยวมาถามอากง
เดี๋ยวมา
อาจารย์นี่เขาเนาะแปลความหมายพุทธศิลป์น่ะรู้สึกว่า
พุทธศิลป์
อืมเข้าข้างนิด
มึงก็ เอาสองตัวนี้แล้วเอาตัวพุทธใส่ลงไปกันนะ
ๆอืม เดี๋ยว
ว่า
ให้อากงอธิบายความหมายเนาะ ว่าอันเนี้ยเขาอธิบายอย่างนี้นี่ถูกไหม หรือว่าถ้านี้เราของอากงจะอธิบายยังไงเนาะพุทธศิลป์เขาแปลคำว่าพุทธก่อนเนาะแยกออกมาพุทธก่อนพุทธคือเรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนาและเป็นคำที่ใช้ในความหมายถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ส่วนคำว่าศิลปะ เป็นเรื่องของความงามความพึงพอใจในสิ่งที่มนุษย์สร้างสรรค์ขึ้นดังนั้นความหมายพุทธศิลป์ก็คือ สิ่งที่มนุษย์สร้างสรรค์ขึ้นเป็นความงามเพื่อความพอใจที่แฝงไว้ด้วยปรัชญาธรรมทางวัตถุถวายเพื่อเป็นพุทธบูชาเนื่องในพระพุทธศาสนา อาจ
มันก็ได้
จะงงๆ
แต่ตรงนี้ถ้าบอกว่า
ถ้าพุทธศิลป์ของอากงแปล ให้เข้าใจคำว่าพุทธศิลป์คืออะไร
ถ้าพุทธศิลป์กูของกูแปลกูจะแปลง่ายกว่านี้เยอะเลย
ว่า
คือนำความสู่ว่าให้เข้าใจถึงพุทธเจ้าหรือพุทธองค์ หรือเหล่าสาวกทั้งหลายทั้งปวงในพุทธศาสนา คือเข้าใจสองตัวอารมณ์ตัวนี้
เดี๋ยว เมื่อกี้นี่หมายความว่า พุทธศิลป์คือสิ่งที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้เข้าใจถึงพระพุทธเจ้าหรือว่าพระสาวกต่าง
ถึงพุทธเจ้านะ คือเข้าถึงอารมณ์สองตัวนี้
ๆอ๋อ ซาบซึ้งทางอารมณ์กับซาบซึ้งทางความคิดนี่เหรอ อ๋อ
เนี่ย
เสกสรรปั้นแต่งขึ้นมาเพื่อ
ขึ้นมาก็เพื่อเข้าไปสองหาสองตัวนี้แต่ชัดเจนเลยเห็นไหม
อ๋อ แต่เพื่อไปทางพระพุท
ศาสนา
ธศาสนาแล้วกันนะ
คือมีขีดวงมันคือมีขีดวงไว้คือพุทธศาสนาคือพุทธเจ้ากับเหล่าสาวก
พุทธเจ้า คือวงว่าพุทธศาสนา พุท ธเจ้ากับพระสาวก
เหล่าสิ่งก่อสร้างต่างๆของ
พุทธศาสนา
นะ
อ๋อ
แต่มันจะเข้าใจง่าย
อืม
คุยอย่างนี้นี่เข้าใจยากมาก
อืม
จริงไหมหรือไม่เชื่อไม่คิดดูดิ
ครับ
จริงหรือเปล่า
อืมครับ
จริงๆต้องเข้าไปหาสองตัวนี้อยู่แล้วไม่ว่าใคร
อืมอืม
สมมติว่าเอาทางคิด
อืม
ก็เป็นอย่างนี้ก็ต้องเข้าไปหาสองตัวนี้
ครับ อืม
เพราะสองตัวนี้เป็นธรรมอ่ะ
ศาสดากับสาวกแล้วก็สิ่งแวดล้อม
เพราะว่าสองตัวนี้คือธรรมอ่ะ
ถาวรวัตถุอืม
สองตัวนี้เป็นธรรมอ่ะ
อืม
เขาจะ
ครับ
นี่เป็นธรรมชาติเป็นธรรมนะ ฉะนั้นนะมึงข้างนอกจะแปลเปลี่ยนปรุงแต่งยังไงก็ต้องเข้าไปหาสู่สองตัวนี้
อืม อืมคริสตศิลป์นี่นะพุทธศิลป์
คริสตศิลป์พุทธศิลป์อิสลามศิลป์อะไรก็ว่าไป
อิสลามศิลป์อืมอ๋อ อืม
ไม่ว่าศิลป์ในไซตองในอะไรก็ว่าไป
อืม
ศิลป์เต๋าใช่ไหมอะไร
อืมครับ
แต่ก็เข้าไปถึงตัวสองตัวนี้
อืม ในเมื่อเข้านี่เนาะที่ว่าศิลปะหลักใหญ่ๆก็คือว่าที่ว่ามันศิลปะเพราะมนุษย์สร้างขึ้นกับศิลปะโดยธรรมชาติสร้าง
มีส่วนลึก
ถ้าทางอากงถือว่าธรรมชาติสร้างนี่เป็นศิลปะเหมือนกัน
ส่วนลึกมีส่วนลึกมีธรรมชาติเขาเรียกว่าศิลปะโดยธรรมชาติ นะ
อืม
โดยธรรมชาติ ทีนี้เราเอาเห็นแล้วเอามาเสริมสร้างปรุงแต่งเลยมนุษย์อะเสริมสร้างปรุงแต่งให้มันชัดเจนขึ้นให้มันเด่นชัดขึ้นให้มันบ่งบอกได้ชัดเจนขึ้นอะไรอย่างเนี้ย
อืม อืม อ๋อ
มันเป็นตอน
อืม ครั้งหนึ่งอากงเคยเล่าให้ผมฟังว่า แมงมุมมันทำรังทำใยมันนะอากง
ใช่ใช่
แล้วอากงก็มองให้มันเป็นศิลป์ อากงตอนนั้นอากงคิดยังไงอากงขออากงอธิบายหน่อย
คืออันนี้กูได้ความคิดมาจากเต๋านะ
ว่าอากง
ถามว่าสรรพสิ่งทุกอย่างมันเยื่อใยมันต่อเนื่องกัน
มองยังไงครับ อ๋ออากงมองไปทางความคิดปรัชญา
ทางความปรัชญาศิลป์ปรัชญาทางเต๋า
อื ม อืม
อีทุกอย่างมันสืบเนื่องกัน ทีนี้มาอ่านพุทธ ทางพุทธเจ้าพุทธเจ้าก็มีตัวนี้ เนื่องจากเหตุนี้ไปเหตุนั้นใช่ไหม
ปฏิสมุปบาทว่างั้น
นั่นอันนั้นแหละคือทำให้กูคิดถึง
อืม
ภาวะการของ มุมแมงมุม จึงตอนนั้นคุยกับไอ้คนที่เพื่อนของไอ้หน้าที่ติดเอกจะตาย
ใครนะ
ไอ้เพื่อน
อ๋อโอเค
ที่ตอนนั้นเอาหนังสือมาดูแล้วไอ้เนี่ยบอกเนี่ยคุณถูกกับดัก
แมงมุมทำใยแมงมุมอ่ะถือว่าเป็นศิลปะไหม ศิลปะตรงไหนอืม
ศิลปะตรงไหนเขาบ่งบอกถึงความต้องการของเขา เลยชัดเจน
อันนี้มนุษย์ไม่สร้างขึ้นแต่ว่าเป็นศิลปะที่ว่าสัตว์สร้าง
คืออีก็เป็นสัตว์โลกตัวหนึ่งคำว่าอย่าใช้คำว่าแค่มนุษย์ใช้แค่ว่าคำมนุษย์มันจะแคบลง
แคบลงอืม
ต้องใช้ว่าสัตว์โลก
อืมที่
ลึกไปดูเหรอลึกไปดูปลวกเขาก็ทำได้เขาก็ทำศิลป์ของอีลึกไปดู
อ่ะถ้างั้นอากงไม่เอาสัตว์โลกละ
อีทำบ้านทำอะไรโอ้โห
ก้อนหินที่มันตั้งอ้ยู่
โอ ยได้เดี๋ยวต้นไม้
ถ้าอย่างนี้อ่ะที่ธรรมชาติสร้าง
ก็ได้เอาหินเขามีปฏิกิริยากับอะไร
อ่า
ธรรมชาติไหม
อ่า
ดินน้ำลมไฟไหม
อืม
เห็นไหมเดี๋ยวฝนตกใช่ไหมหรือไปดู
อืม
มีลายที่ชำระฝนตกมาหรือว่ามีอะไรสวยมากหรือไม่เชื่อ
อ๋อ หินย้อยอะไรหินย้อยหรือว่าอะไรอ๋อ
ไม่เชื่อหรือไปดู สวยมากโดยธรรมชาติสร้างสรรค์ทางนั้นตอนนั้นน้ำไหลอยู่เรื่อยอีไหลจนโอ้โหหินก้อนนั้นสวยมากเลย
อืม
มันศิลปะที่เราหายากเพราะว่าบางคนก็บอกโอ้โหนี่มัน เหนือมนุษย์สร้างใช่ไหมเอาง่ายๆนะพระเจ้าอินทร์แฝงอย่างนั้นนะ
อืม
แต่มันเป็นศิลป์
อืมเป็นศิลป์
เป็นศีลนะศีลใช่ไหมศีลธรรมเลยเป็นศีลของธรรมชาติ
อืม
ซึ่งสร้างได้โอ้โห
อืม
สวยมากมนุษย์สร้างไม่ได้
อืม ครับ อืม
นั่นนะเป็นศีลนะ
อืม คือว่าสิ่งที่บ่งบอกออกมาว่ามีเนื้อหาสาระอย่าง โอเคครับอันนี้คือศิลปะ
ที่สองตัวนั้นน่ะ สองตัวนั้นเป็นธรรม ของตัวนั้นเป็นหลัก
อืม ครับ
ตัวหนึ่งคือรู้ถึงความรู้สึกอารมณ์อีกตัวหนึ่งก็รู้ถึงว่าความคิดต่าง